ค่ะ
ผมจะเขียนใบประกาศนียบัตรให้ ว่านะครับ เห็นชื่อนามสกุลตัวชัดๆว่าได้เรียนกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม นะครับ ได้เรียนกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจริงๆเข้าใจจริงดูจากสีหน้ายิ้มออกเลย <laughs> ยิ้มออกเนี่ยเราก็แกะไพ่ดีไพ่ร้ายอย่างเงี้ยแกะไปเราจำให้ได้
ใช่ชื่อ ชื่อ
นะชื่อคุณ
ธัญรัตน์
วัฒนสกุลศักดิ์นะ
สกุล
เราจะได้นะครับ ตัวอักษรทุกตัวจะได้ไม่ตกหลุมคุณธัญ
อันนู้นปิดได้ยังไม่ยังเปิดอ๋อไม่เป็นไร
รัตน์ ยังเปิดอยู่ตลอดครับไม่มีปิดครับปิดเมื่อลาพร้อมกัน
อ๋อไม่เป็นไรอ่า
คุณ ธัญรัตน์
ค่ะ
มสระอีกลันใช่ไหม
ใช่มาสเอกกำลัง
แค่นั้นเนาะ โอเค
คนค่ะ
กะรันแล้วก็วัฒนสกุล
อ่า สกุล ไม่เคยคิดที่จะดูหมอไม่คิดจะอะไรแต่อาจคนเราบางทีมันถึงเวลาเนาะ
ใช่
มันอาจจะถึงเวลาเป็นคนที่ไม่ชอบเลย แต่อย่างอื่นเราเป็นหมดเลยอาจารย์ไม่มีอะไรเหลือหลอเลย ทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะไม่เรียนรู้อะรู้หมด
อาจารย์มงคลผู้สอน นะครับนี่ก็คือ
ค่ะ
ชื่อ
โอ้ขอบคุณมากอาจารย์
ตามนี้นะเดี๋ยวให้กล้องดูก่อนนี้นะครับ
ค่ะ
ชื่อนามสกุลนะครับได้เรียนกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมใบประกาศนี้ชัดเจนนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่ดีนะการันตีว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ จำได้แม่นเลยดีไพ่รู้เลยรู้ล่วงหน้าเลยเห็นไพ่ดีใจสีหน้ายิ้มออกมา
<laughs> นะไม่ คือถ้าคนที่เขาไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ใช่เขาก็จะดูเขาดูไม่ออกเขาจะไม่ยิ้มก่อนอันนี้เรายิ้มก่อนแสดงว่าเรารู้หมดแล้วอ่ะก็ฝากไว้นะ
บางทีก็จำไม่ได้เลยใช่ไหม อ่า ใช่ คือ
ถ้าติดต่อยังไงอ่ะถ้าเกิดเขาอยากจะดูหมอเผื่อเขาดู
ค่ะ
YouTube นี้แล้ว
ค่ะ
เราอยู่แถวนะครับอยู่นนทบุรีนะ
นนทบุรี ค่ะ ค่ะ
ติดต่อเบอร์โทรบอกได้นะเผื่อ YouTube ของอาจารย์ที่เขานับอยู่แถวนั้นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเขาอยากติดต่ออยากดูหมอกับตัวเราบอกเบอร์โทรได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันธัญรัตน์วัฒนสกุลสารนะคะชื่อเล่นสาค่ะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0612015092ค่ะ
นะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับอ่ะเราก็ได้ลูกศิษย์เพิ่มอีกแล้วก็ ชำนาญแล้วนะเพราะดูไพ่ยิ้มออกดูไพ่ดีไพ่ร้ายนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากอาจารย์มงคล
ค่ะสวัสดีค่ะ
รอดเที่ยงธรรมครับสวัสดีครับ